อ่ะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Abyss of Dungeons นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอ่าระบบทหารรับจ้างนะครับ ระบบทหารรับจ้างนี่เป็นระบบอะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆครับ ขอเตะอันนี้ออกก่อน <laughs> โอเคกดเข้าไปดูนะครับ แล้วก็มากดที่ทหารรับจ้าง แล้วก็ดูที่อ่าข้อมูล ตรงนี้นะครับอ่าทหารรับจ้างแต่ละตัวจะมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับอ่าแต่สิ่งที่ผมจะอธิบายตรงนี้ก็คือ ไม่ว่าจะใส่อุปกรณ์อะไรก็ตามนะครับทหารรับจ้างก็คือมันจะมี stat เต็มทุกอย่างนะครับ อืม stat เต็ม ยาที่ไม่จำกัดนะครับ อันนี้คือข้อดีของทหารรับจ้างนะครับ ไม่ว่าจะใช้อะไรก็ตามนะครับ อ่ะอย่างเช่นดูอ่าอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เห็นอุปกรณ์เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่า stat ทุกอย่างนี่เวอร์มาก เอาง่ายๆอุปกรณ์ที่ทหารรับจ้างสวมใส่อ่ะมันจะเวอร์กว่าปกติประมาณหลายเท่าเลยครับ แต่เช่นเราจะทำ damage ได้ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบแต่ทหารรับจ้างจะทำได้ประมาณร้อยถึงสองร้อยเลยนะ อืม ดังนั้นทหารรับจ้างมันอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับคนปกติ แต่ว่ามันก็มีข้อดีมากกว่าแน่นอนครับ แล้วก็ทหารรับจ้างได้จากไหนอ่าหาแป๊บหนึ่งอยู่ไหนวะ โอเค อยู่นี่ ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเพื่อซื้อเท่าไหร่อ่ะ อืม โอเคนี่ครับทหารรับจ้างมันก็จะมีประมาณนี้นะ มันก็จะสุ่มนะครับ มันก็จะมีระดับสีม่วง อ่า สีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับ แล้วก็จะเป็นยังไง คือก็แล้วแต่ดวงนะครับ แต่ถ้าเป็นสีทองอันนี้ก็คือสีทองหรือสีแดงอ่ะ มันคือมันจะใช้เงินเงินเติมซื้อนะครับ ดังนั้นผมไม่แนะนำให้ซื้อพวกสีทองอะไรพวกนี้แนะนำเต็มที่สีม่วงครับ แต่ว่าสีม่วงนี่ก็คือ ควรซื้อไหมผมก็ตอบตรงๆนะครับ ถ้าคุณมีเพื่อนก็ไม่จำเป็นหรอก ถ้าคุณโดดเดี่ยวเหมือนผมก็ซื้อๆไปเถอะ แต่ว่าซื้อแค่ครั้งเดียวนะ เพราะถ้าซื้อครั้งที่สองกับครั้งที่สามราคามันจะเพิ่มขึ้นสูงมากครับ ดังนั้นผมก็จะไม่แนะนำนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในตัวเกมดีกว่านะ ว่าทหารรับจ้างนี้มันมีประโยชน์มากแค่ไหนนะครับ อย่าเข้าไปดูกันเลย โอเค ไปเลยอ่ะเราก็เข้าไปอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็พกทหารรับจ้างมาด้วยนะ อืม โอเค ขอเปิดเปิดแผนที่ติดหน่อยนะครับโอ้ยเดี๋ยวติดอะไรวะเนี่ย อืมนี่นี่นี่คุณผู้ชมดูทหารรับจ้างพวกนี้ก็คือมันจะ buff ถ้าเกิดเป็นพวกสาย buff นะครับ อ่า สาย buff นะ มันก็จะ buff เราด้วยนะครับ อ่า buff มันจะแบบยังไงอ่ะ มันก็จะช่วยทีมเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าคุณล้มอย่าหวังให้มันชุบนะ <laughs> มันไม่ฆ่ามอนมอนมันมันไม่ฆ่าตายคือมันจะแบบมันจะไม่ชุบเราด้วยซ้ำอ๋อ แล้วก็จะมีข้อข้อเตือนอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราตายนะ ใครก็ตามที่เป็นเจ้าของทหารรับจ้างอ่ะ อ่าส่วนอย่างเช่นคุณเอาเพื่อนไปด้วยคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาทหารรับจ้างมาด้วยอีกตัวหนึ่งนะ แต่ถ้าคุณตายอ่ะ คุณที่เป็นเจ้าของอ่ะ ตายอ่ะทหารรับจ้างจะตายด้วยนะครับ ไม่นับเพื่อนนะ เพื่อนเพื่อนไม่นับนะ เพื่อนตายไม่เกี่ยว <laughs> แต่ถ้าคุณตายอ่ะทหารรับจ้างที่คุณเอามาจะตายด้วยนะครับ ตายตามทันทีเลยอ่ะ ดังนั้นก็ระวังด้วยนะครับ พยายามแบบให้ทหารรับจ้างตายได้นะครับ แต่คุณห้ามตายนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ที่ผมอยากจะเตือนคุณไว้ก็มีแค่นี้แหละ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของทหารรับจ้างกันเลยดีกว่า ทหารรับจ้างจะมียาที่ไม่จำกัดนะครับ อย่างแรกเลยนะ โอเค ขอเก็บของก่อน อย่างแรกจะมียาที่ไม่จำกัดนะครับ ยาของทหารรับจ้างจะ infinity ใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดนะครับ อืม แต่มันใช้แต่มันเอามาแบ่งเราไม่ได้อยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง แล้วก็ทหารรับจ้างเอาไปคุ้มไหม เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูเงินที่ผมได้จากเกมเกมนี้แล้วกันนะครับ ว่ามันคุ้มไหมที่เอาทหารรับจ้างไป แต่เอาตามตรงจากใจเลยนะ มันไม่คุ้มหรอก แต่อยากให้ดูตอนจบว่าเราได้เงินเท่าไหร่แค่นั้นเอง จากใจเลยแล้วมันไม่คุ้มหรอก ไม่ใช่ว่ามันไม่คุ้ม ที่ว่าเราต้องจ่ายเงินเสียกับทหารรับจ้างนะครับ มันไม่คุ้มกับเวลาที่ต้องเสียไป แล้วก็ต้องเสียเงินอีกอะ <laughs> ไปเล่นหมดคนเดียวอะได้เงินเยอะกว่าครับ ถ้าเกิดจะมาเล่น แต่ถ้าเล่นแบบเอาสนุกอะต้องการบริการมาคอยแบบชุบอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบทหารรับจ้างที่เป็นอะไรนะ อาสายแบบ healer อ่ะ อ่า ประมาณนั้นอ่ะ เป็นนักบวชอ่ะ ทหารรับจ้างพวกนี้ก็คือถ้าเราเล่นเป็นสายแบบพวกนักธนูอะไรพวกเนี้ย มันฟาร์มโซโล่ยากใช่ไหม ก็คือเราจะเอาทหารรับจ้างพวกนี้มาช่วยเราในการฟาร์มเวลได้ครับ ทหารรับจ้างมีจุดประโยชน์คือช่วยในการฟาร์มเวลนะครับ ไม่ใช่ฟาร์มเงินนะ ดังนั้นถ้าคุณต้องการมาฟาร์มเงินจริงๆอ่ะ ผมแนะนำครับอย่าเลยครับ ทหารรับจ้างไม่ช่วยคุณอ่ะ มันไม่ตอบโจทย์จริงๆครับ ทหารรับจ้างมีประโยชน์อะไรอีก ก็ถ้าเกิดคุณมากับเพื่อนใช่ไหม แต่คุณไม่ต้องการอะไรนะ ไม่ต้องการให้คนอื่นเข้ามาแบบมามั่วทีมอ่ะ บางทีแบบแย่งของอะไรเงี้ย มันน่ารำคาญครับ ทหารรับจ้างก็จะเป็นตัวตอบโจทย์ตรงนี้นะ อ่า มันช่วยได้เยอะมากเลยครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ถ้าเกิดใครมีเงินแบบเงินจริงๆนะ ก็แบบเติมแล้วซื้อทหารรับจ้างสีทองอ่ะ ผมบอกเลยว่าทหารรับจ้างสีทองมันเก่งมาก เก่งแบบเก่งมากๆ <laughs> ผมสุ่มมาได้อ่ะ อ่า ผมแบบใช้มาครั้งหนึ่งอ่ะ แล้วก็ไม่ใช้อีกเลย ก็คือมันคุ้มมากครับ คุ้ม คุ้มราคาจริงๆครับ ทหารรับจ้างสีทองครับ คือแบบ แบบผู้เล่นอ่ะ ถ้าเกิดไม่ได้แบบใส่ของแน่นมากจนเกินไปอ่ะ นะ ถึงจะใส่ของแน่นก็คือโดนทหารรับจ้างสีทองที่ตบเป็นขนม โคตรขำอ่ะ คือโคตรโหดอ่ะ ทหารรับจ้างสีทองนี่ก็คือแบบ คนสองคนต้องลุมอ่ะ ต้องลุม ต้องลุมมันจริงๆนะ มันแบบไม่ต่างจากบอสเลยครับ มันเก่งมากเลยครับ แล้วก็เวลามันปืนเลือดทีนี่ก็คือแบบกรี๊ดกันทั่วแมปอ่ะ โอเค แล้วตอนนี้ทหารรับจ้างของผมก็ตายนะครับ จริงๆผมปล่อยมันตายแล้วแหละ ให้มันไปโดนมอนลุมตีตาย โอเค เราจะทำการชุบนะครับ ทหารรับจ้างดีกว่า คนปกติตรงที่ว่าเวลาชุบของอุปกรณ์จะเต็มตัวทันทีครับ อ่า เห็นป่ะ อุปกรณ์ก็คือจะครบอ่ะ เออ แบบมันไม่แบบอุปกรณ์แบบร่อยหรออะไรประมาณนั้นอ่ะ เอาง่ายๆคือไม่ต้องกลับไปเก็บอุปกรณ์ครับ อืม เจ้าตัวจะมีอุปกรณ์ครบ แล้วก็มียงมียาอะไรพร้อมเลย ก็คือแบบ ชุบแบบชุบแล้วคุ้มมาก โอเคแล้วเรามาดูกล่องดีกว่ากล่องของทหารรับจ้างของเรา โอเค กล่องอยู่หลังประตูนี้แหละครับ อืมนี่นี่คือกล่องของทหารรับจ้างเรานะครับ อืมขอเคลียร์กัน กล่องพวกนี้จะเปิดไม่ได้นะครับ อ่า กล่องพวกนี้จะเปิดไม่ได้นะครับ อืม มัน <laughs> ไม่มีของอยู่ข้างในด้วยซ้ำคือแต่ถ้าเป็นคนอื่นอะคนอื่นเปิดได้นะ อย่างเช่นคนข้างนอกอะแต่ไม่รู้จะได้ item อะไรมั่งอะได้สมบัติอะไรเปล่าผมไม่เคยฆ่าทหารรับจ้างได้เลย เพราะผมเล่นแบบเล่นแต่อะไรแบบเนี้ย อืม โอเคครับ ดูดูดู แล้วก็ไปดูอีกกล่องนึง นี่นี่เห็นป่ะ อันนี้ชัดเจนแล้วใช่ไหม คือเปิดไม่ได้ครับ <laughs> มันเป็นการแบบว่า แบบการลักไก่อ่ะ การลักไก่อ่ะคุณเข้าใจป่ะ แบบเวลามีลักไก่แบบว่าเอ้ยปล่อยทหารรับจ้างตายเงี้ยแบบทหารรับจ้างใส่ชุดแบบชุดทองอ่ะ ตายปุ๊บแล้วเราก็มาเก็บของเก็บของอะไรเงี้ย ในกล่องทหารรับจ้างอ่ะมันการลักไก่ครับ แต่ถ้าเป็นคนอื่นน่าจะเปิดได้นะใช่ไหมอ่า ผมไม่รู้อ่ะ เปิดได้เปิดไม่ได้ผมไม่รู้อ่ะแต่ผมคิดว่าน่าจะเปิดได้แหละ แล้วน่าจะได้อุปกรณ์ระดับหนึ่งนะในระดับหนึ่งน่าจะได้ไม่ครบอ่ะ เพราะถ้าเกิดเราแบบเราฆ่าแบบทหารรับจ้างสีทองได้เงี้ย โอ้โหฆ่าก็ยาก แม่งโคตรน่ากลัวเลย แล้วกูไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องปะถูกปะอ่าดังนั้นผมคิดว่าน่าจะฆ่าแล้วก็เราจะได้อุปกรณ์ระดับหนึ่งครับอืม เอาง่ายๆก็คือคนอื่นมาเปิดกล่องได้ครับ แต่เจ้าของทหารรับจ้างเปิดกล่องไม่ได้ แต่มันจะมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือ เมื่อแบบว่าเราแบบชุบชีวิตทหารรับจ้างมาก็คืออุปกรณ์มันก็จะครบไงอ่านั่นคือข้อแลกเปลี่ยนที่เราไม่สามารถเปิดกล่องได้ ประมาณนั้นเลย โอเค ผมจะมาสรุปตรงนี้เลยครับทหารรับจ้างคือถ้าจะเอาไป ใช้จริงๆนะครับผมแนะนำให้เอาไปสู้กับบอสครับ อ่า สู้กับบอสนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนนะ อ่า ถ้าใช้แบบให้คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆอ่ะ เพราะการเล่นกับบอสอ่ะเราไปโซโล่อ่ะมันไม่ไหวอยู่แล้วครับ ดังนั้นเราก็ต้องเอาแบบคนมันไปช่วยอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าคนคนนั้นจะใส่อุปกรณ์แบบไหนถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเป็นทหารรับจ้างเราสามารถรู้ได้นะครับ ว่ามันจะใส่อุปกรณ์แบบไหน และมันจะสู้แบบบอสค่อนข้างจะดีนะ เนื่องจากทหารรับจ้างมันจะมีพลังชีวิตมากกว่าปกติหลายเท่าครับ อ่า และอุปกรณ์ก็จะแบบดีกว่าปกติหลายเท่าเหมือนกัน แล้วก็มันก็จะมียา มันไม่งกยาเหมือนเราอ่ะ เราเราเราเวลาเราทำอะไรต่างๆ เรางกยาอยู่แล้วครับ อืม โดยเฉพาะผมอ่ะผมโคตรงกเลย อย่างที่ผมโชว์ไป คลิปโซโล่บอสตอนตอนนั้นอ่ะ อ่า ประมาณนั้นเลย ไม่ใช่โซโล่บอสดิ คลิปตีบอสดิ โซโล่บอสพูดไม่ได้ครับ มันจะพูดยังไงก็ไม่ได้ จริงอยู่ที่ผมเล่นคนเดียว แต่มันก็มีบอทไปไปไปเสริมด้วยป่ะทหารรับจ้างอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะออกจากแบบแป๊บหนึ่งครับ อืม เดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าผมได้เงินเท่าไหร่ครับ มันคุ้มค่าคุ้มราคา อ้าวพูดทหารรับจ้างตรงนี้นะครับ อ่าสาม คือทั้งหมดสามครั้งครับใช้ได้สามครั้งนะ ครั้งก็แบบ ถ้าออกอะตีหนึ่งอะครั้งหนึ่งนะครับ ออกประมาณห้าร้อยอ่าผมต่อให้ออกห้าร้อยเลยสองคนอะครั้งคนละห้าร้อยก็จะประมาณสองพันเอ้ยพันหนึ่งพันหนึ่ง อ่าพันหนึ่งนะครับพันหนึ่งแต่ออก คือถ้าเล่นสามรอบอะคุณต้องออกให้ได้มากกว่าพันห้า คุณเล่นสามรอบคุณต้องออกให้ได้มากกว่าพันห้าครับ ประมาณนั้นเลย มันถึงจะพอแบบพอได้กำไรอยู่อะซึ่งมัน ผมไปเล่นไอเนี่ยโหมดแบบโซโล่อะตาหนึ่งได้ตาละสองสองพันสามพันผมว่าเล่นโหมดโซโล่ดีกว่า ดังนั้นผมผมพูดสรุปเลยนะครับ ว่าทหารรับจ้างถ้าเอาไปฟาร์มเงินอ่ะไม่คุ้มครับถ้าเอาไปฟาร์มเวลอ่ะพอได้ครับ แต่ถ้าไปฟาร์มบอสอ่ะกดล็อกช่อง rune อ่ะ อ่า มันถึงจะค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับ ว่าเราออกเท่าไหร่ แล้วก็เวลาเราออกนะครับ ถ้าเราออกปุ๊บอ่ะ ไอช่องไอพวกเนี้ยอ่าศิลาพวกเนี้ยมันก็จะหายไปพร้อมกันหมดเลยครับ เห็นปะอืม ก็คือเท่ากับถ้าเราออกคนเดียวก็จะเท่ากับออกสามคนนะครับ ประมาณนั้นเลยยกเว้นเราจะเอาเพื่อนมาด้วยนะ แล้วก็ดูมูลค่าในตานี้กันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเลขสวยดีนี่แจ็คพอตแตกเลยอะ โอเคครับ part นี้ก็คงไม่มีอะไร part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกัน part หน้านะครับ อ่า คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไปรอดูกันได้นะครับ ไปละ บ๊ายบายครับผม